สวัสดีครับต้อนรับผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ ดูสวีทรายการที่ผู้ชายดูแล้วปี๊ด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  ปี๊ด
สัปดาห์นี้ต้องปีด <laughs> สัปดาห์นี้ปีดเลยนะครับเพราะว่าแขกรับเชิญของเราเนี่ยนะครับโอ้โห
ยังไงให้พี่เลยวันนี้คนนี้ให้พี่
ขาเล็กมาก
แล้วโอ้โหเล็กสวยด้วย
เล็กเลยหน้าตาจิ้มลิ้ม
แล้วยังไงต่อฮะ ยังไงฮะ
หนุ่มระฆังงานสร้างมากนะครับ สุดยอดไปเลยครับสุดยอดให้รางวัลชนะเลิศไปเลยครับ
โอ้
ครับ
โอ้โห ยกให้พี่เลยอ่ะวันนี้นี่ชงให้หวานๆเลยนะครับแล้วต้องขอบอกเลยว่าจะอลังการขนาดไหนต้องไปเจอเธอในช่วงแรกของรายการกับ Dream Girl
Right on time, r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 ight on time,
สาวสวยหน้าหวานคนนี้เธอมีดีกรีเป็นลูกครึ่งไทยสิงคโปร์อิตาลีเลยล่ะค่ะ เธอมาพร้อมความน่ารักเรียบร้อยเซ็กซี่เบาๆแบบเน้นๆที่ใครเห็นไปต้องร้องว้าวว้าวว้าว และผลงานของเธอก็ไม่น้อยหน้าใครเช่นกัน เพราะเธอนั้นผ่านมาหมดแล้วทั้งงานพริตตี้ MC ถ่ายแบบและการแสดง โอ้ยเห็นเธอเงียบๆแต่ผู้ชายเธอเพียบนะคะ เอาเป็นว่าไปฟังเธอจากปากชัดๆในสตูดิโอกันเองเลยดีกว่าค่ะ ว่าเธอคนนี้จะแซ่บขนาดไหน กับน้องแพน แพนฟิล่าชิลค่ะ
เอาละครับตอนนี้มาถึงช่วง Dream Girl อยู่กับน้องแพนสวัสดีครับ
สวัสดีครับว้าวว้าว โอ้ย คิดถึงจังเลยอ่ะพี่เพชรอ่ะโอ้ยคิดถึงอ่ะโอ้คิดถึง
อะไรคุณออกไปเลย เก่งแน่เรื่องแตะอังเนี่ย
โอ้กิ้งเลยอ่ะ
กิ้งนานๆหน่อยดีค่าเวลา
อ่ะ
รายการเราไปเรื่อย
มาคุยกับน้องแพนหน่อยดีกว่านะฮะ
ตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างครับแนะนำตัวเองหน่อยนึง
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อแพนนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็ทำถ่ายแบบแล้วก็รับพริตตี้ด้วยค่ะแล้วก็มีช่วยกิจการทางบ้านด้วยค่ะ
น้องก็ทำถ่ายแบบอยู่นะครับ
ทำถ่ายแบบเป็นตากล้องอะไรเงี้ยเหรอ
ทำ
ไม่ใช่เป็นนาง
ครับผม
เป็นนางแบบ
แบบถ่ายแบบอะไรต่าง
แนวประมาณไหน
เซ็กซี่นิด
อ๋อขอมีหนังสืออะไรที่แบบวางแผงแล้วหรือยัง
ๆก็ถ้าล่าสุดก็ลงปกซูเมื่อเดือนธันวาค่ะ
หรอ
โอ้ยปกนั้นเองโอ้
ที่ผ่านมา
ปกไหน
ปกไหนปกไหน
ปกตัว ที่มีหลินปิงอ่ะ
ไม่ใช่แล้วนั่นสวนสัตว์เปิด
ไม่ใช่ละ <laughs>
ไม่ใช่เหรอ
คนละเล่มกัน
คนละซูกันเหรอ
ไม่ใช่คนละซูกัน
เออ อ๋อ
อย่างนี้นี่เอง
ค่ะ
แต่เห็นหน้าหวานๆแบบนี้เนี่ยทำไมถึงมาเป็นสายเซ็กซี่ใช่
แนว
ก็ส่วนใหญ่ได้แต่แนวเซ็กซี่ค่ะเพราะมีคนบอกว่าเวลายิ้มแล้วก็สายตาเนี่ยก็จะแบบว่าดูเซ็กซี่มากกว่า
เออ
แล้วตัวเราเองคิดว่าเราเป็นคนเซ็กซี่ไหม
พี่เห็นด้วย
ก็คิดว่าตัวเองเซ็กซี่นิดๆนะแต่ก็มีความหวานบ้างอะไรอย่างนี้
มีความเป็นผู้หญิง
หน้าหวานหน้าหวานแต่นมเนี่ยเซ็กซี่
นะ เออ
นมเซ็กซี่
พระเจ้าช่วยใช่เออชอบส่วนไหนที่สุดของตัวเอง body นะ body
ถ้า body เหรอถ้า body ชอบหน้าอกตัวเอง
อ่า
อ๋อพี่ก็ชอบ
ใช่ค่ะ
ไซส์ไหนครับไซส์ไหน
<laughs>
ก็แล้วแต่ชุดชั้นในนะคะบางยี่ห้อก็ไซส์คับ C บางยี่ห้อคับ D
โอ้พี่เป็นผู้ชายพี่ไม่รู้อะไรคือซีดี
อ๋อเหรอ เออมัน
CD
เป็นตัวเลขอะตัวเลขอะ
ซีดีอ่ะเป็นแผ่น
ก็ 36 24 32
อ๋อ โอ้โห
36 24 32
เป็นผู้หญิงฉบับมินิ
เป๊ะเลย เออเออ
แต่มีหน้าอกอะไรอย่างนี้
ขาเล็กด้วยขาเล็กด้วย
อ๋
ใช
สเปคผมเลย่อะ
อ ครับเล็กอย่างนี้เนี่ยนะพี่
เล็กไปหมด
เออผมชอบ
ถามจริงๆผมอยากรู้น้องกินอะไรมาในขาไม่แข็งไม่แข็งแรงเลย
ผมชอบคนขาเล็ก
หรือมันดีดขึ้นมาอยู่ข้างบนหมด
เล็กเล็ก
อยู่ข้างบนหมดอยู่ข้างบนหมดเลย
จริงเห
จริง
เออ
รอ
กินอะไรก็แบบจะไม่ค่อยออกไม่ออกนะไม่ออกแขนออกขาอะไรเงี้ยค่ะ
ครับผมออกแก้มอย่างเดียวนะครับปองออกมาเลย
ใช่แก้ม
เออ
ตอนนี้แก้มออกมากินเยอะขึ้น
บ้าแต่ขาเขืออะไรแบบยังดูเล็กอยู่เลย
อ๋อ เออยังเล็กอยู่นะฮะจับแล้วบอบบางอ่ะผมชอบดูแลผู้หญิง
ใช่ใช่
เป็นผู้หญิงบอบบางก็อย่างเงี้ยแหละ
บอบบางเงี้ย เออเนี่ยเห็นไหมครับ
เออ
เห็นไหม
ทำอะไรน้องน้อง <laughs> ว่างว่าง
ป้าไปกินเบียร์พี่เหรอ ว่างว่าง
ว่างว่างเออว่าง
ไม่ได้ว่างหรอกแต่อยากไป
เออสเปคหนุ่มๆของเราล่ะถามถึงตัวเราละสเปคหนุ่มๆบ้างดีกว่า
เออ
ชอบหนุ่มๆแบบ เออเจ้าชู้นิดๆ
อ๋อ
เพราะผู้ชายเจ้าชู้มักจะแบบรักแฟนนะคะแล้วก็ชอบผู้ชายเอาใจ
อืม ครับผมเอา
แล้วก็ชอบ
อืม
ครบเลย
สไตล์แบบ
ครับอะไรนะครับ
คมเข้ม
<laughs> เอาใจ
เอา
อะไรนะ
เก่ง
เอาครับผม
เอา
ผมบอกว่าเอาใจเก่ง
เอาใจเก่งถูกต้องแล้วก็
<laughs> ครับครับ
ชอบแบบผู้ชายคมเข้ม
อ่า
อ๋อ อ๋อ
อือฮึ
เอาอย่างนี้พี่ตกอะดิ
ไม่ตีก็ได้แต่แบบตีแบบเข้มเข้มอะไรอย่างนี้
ผมเข้ารอบแล้ว ผมเข้ารอบผมเข้ารอบ
พี่มีแฟนแล้วพี่มีแฟนแล้ว
นะพี่
เอาก็รักแฟน
เขา
นิวเคลียร์
ไง
บอกเจ้าชู้อ่ะเจ้าชู้นิดหน่อยไม่ได้เจ้าชู้มากอย่างพี่
นิวเคลียร์
โอ้โห
พี่เอาสารพิษ
ผมนี่ ผมไม่ได้เจ้าชู้
เจ้าชู้นิดหน่อยต้องแบบผมนี่
ผมรักแฟน
โอ้
เออ
รักเดียวใจเดียว
เออ
อันนี้มีแฟนแล้วอย่าไปยุ่งเลยพี่โสด
แหมมึงโสดนะ
แหม
คบมานานกูอีก
อะ
โอ้โห
ใครคบมานาน
ไอ้แอลสเตทแก่ๆนั่นน่ะ
ไม่ใช่ไอ้นั่นโอ้ไอ้นั่นคนรับใช้
แล้วใช่เหรอ
โอ้โห
เออ
โอ้โห
ไอ้แก่ที่บ้าน
เรียกได้เลยแก่เลยโอ้ย
เออ
เออเออ
อ๋ออย่างนี้โอเคอย่างนี้ผ่านอย่างนี้ผ่าน
ผ่านผ่านผ่าน
ผ่านอ่ะผู้ชายก็ต้องตีขาวได้
ตีขาวได
อ่ะเราเลือก้จากอะไรอ่ะคมเข้มตีขาวมันไม่ซ้ำกันอ่ะแล้วถ้าเลือก
ก็ต้องตอนหลังก็ต้องดูนิสัยคุยกันไปก่อนว่าเป็นยังไงอะไรยังไงใช่ไหม
เออ
เช็คโทรศัพท์ไหมเราเช็คโทรศัพท์ไหม
ก็เป็นคนไม่เช็คนะคะแต่ว่าถ้าสมมุติแบบรู้สึกว่ามี sense อะไรนิดนึง
อ่า
ว่าแบบต้องมีอะไรแน่ๆก็จะเช็คแอบเช็ค
อ๋
อ๋
เออ
อ
อ
แอบเช็คแล้วจะรู้รหัสเขาเหรอเขาเปลี่ยนรหัสเงี้ย
ก็ถามเขาเลยว่าทำไมถึงเปลี่ยนรหัสถ้าเปลี่ยนรหัสแปลว่าจะต้องมีอะไรแน่นอน
แสดงว่าเราต้องรู้รหัสเขาด้วย
ใช่
อื
หรือไม่เราก็แอบสังเกตเอาเองเวลาเขากดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอะไรอย่างงี้ <laughs> แอบเป็นสายลับแอบเป็นสายลับนิดนึง
ม อืม โอ้โห ผมไม่แปลกใจ ไม่แปลกใจนะฮะ
เห็นบอกว่าโสดมานานแล้วอะครับ
ใช่ค่ะ
ทำไมเพราะอะไร
ก็ไม่มีคนจีบอ่ะ
โอ
เลือกเย้อะเปล่าเลือกเยอะเปล่า
เออ
อาจจะแบบคนคิดอาจจะว่ามีแฟนแล้วอะไรอย่างงี้ก็เลยไม่เข้ามาจีบ
อ๋อแล้วถ้าเกิดพี่เข้าไปจีบงี้ได้ไหม
อ๋อ
ก็ต้องลองดูสิคะ
เออ
เออเฮ้ยทิ้งเบอร์กดเบอร์เลยกดเบอร์พี่ไป
เออ
เออนะ
อืม
นี่เป็นไงดูดีไหม
เบอร์เมียเขาอะเมมไว้
<laughs> ฮัลโหลใครอ่ะอ๋อสวยเลยอ๋อตาย
งานงอกกันที เออ
แล้วถ้าเกิดแบบดูหุ่นผู้ชายชอบส่วนไหนของผู้ชายที่สุดฮะ
ชอบดูหุ่น หุ่นเลยถ้าแบบหุ่นแบบซิกแพคอะไรอย่างเงี้ย
โอเค
โอเค
อยู่
ถอดเลยดีกว่า
เฮ้ยมาประชันกันดีกว่า
โอ้โหอีกทีขออีกทีขออีกที อย่างนี้ได้ไหมอย่างนี้ได้ไหม
อย่างนี้ก็พอได้อะแบบได้อยู
เห็นไหม
่
โอ้ยน้องตอบเอาใจอ่ะ
ผมไม่อยากถลกมาฆ่าคุณ
อืม
ผมไม่อยากถลกของผมมาฆ่าคุณนะ
เออ
ของพี่เพชรจ้าซิกเลยซิกแพคเลยอ่ะ
เออ
ครับ
ซิกแพค comeback แล้วนะฮะ
เออ
ของผมตอนนี้ครับรู้แนวแล้วครับผม
ยังไงฮะ
ไปแบบนั้นอ่ะมันไม่ขึ้นแล้วครับผม
ไม่ขึ้น
<laughs> ทำยังไงก็ไม่ขึ้นครับ
ไม่รอดไม่รอด
<laughs> ไม่รอด
ไม่รอด
อยู่แบบนี้ดีกว่านะฮะ
เอออาชีพของผู้ชายที่คิดว่า ชอบที่สุด
อาชีพเหรอชอบแบบว่าเป็นนักธุรกิจ
ใช่ใช่ น่า
อื ม
ทำงานที่แบบว่าดูแลเราได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่
เพราะว่าเราก็ทำธุรกิจกับที่บ้านด้วยใช่ไหมอย่างนี้แปลว่าต้องคบเนี่ยผู้ใหญ่กว่าหรือว่าชอบเด็ก
ใช่ ใช่ ชอบผู้ใหญ่กว่าเพราะผู้ใหญ่กว่าจะแบบดูแลแล้วดูอบอุ่น
แต่ส่วนใหญ่ผู้ใหญ่กว่า
อืม
และหล่อๆดีๆเลยเขาก็มีแฟนไปหมดเออไปหมดแล้วแล้วทำไง
ไปหมดแล้วอ่ะ
อืม
ทำไง
ก็หาใหม่ <laughs> รอต่อไปรอต่อไปแค่
ก็ ก็แช่งอยู่เผาพริกเผาเกลือให้มันเลิกกัน
บอกว่าเลิกเลิกเลิกเถอะอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่หรอก <laughs> ก็รอดูเผื่อแบบว่าจะมีเข้ามาอะไรอย่างงี้หลงเหลือให้เราบ้าง
อืม เออ
มีแบบเข้ามากิ๊กกิ๊กแป๊บแป๊บแล้วไปไหม
ก็มีนะคะแบบเข้ามาอะไรเงี้ยแล้วก็แบบแต่บางคนแบบผู้ใหญ่บางคนก็เหมือนเด็กๆอะเข้ามาจีบแบบ ยังไงก็ไม่รู้แบบแปลกๆอะ
เข้ามายังไงครับเข้ามายังไง
เข้ามาแบบเหมือนจะจีบก็ไม่จีบเหมือนจะแบบมาชวนเราแต่พอถึงเวลาก็หายไปเหมือนเราต้องไปถามเอาเองเหรอก็ไม่ใช่นะแบบว่าคุณเป็นคนนัดเรานัดเดทเราแล้วคุณก็มาหาย
อ๋อ อ่า
ไว้ลายไงเขาไว้ลายไง
เปล่ากูว่าเมียดุมากกว่า
เอออะไร เออหนูก็ว่าต้องมีอะไรแน่เลยก็เลยแบบก็ปล่อยปล่อยไป
อ่าเอ
แล้วแต่ไม่สนเลือกได้อะไรอย่างงี
อสวยเลือกได้อ่ะ
้
เออปกติไปออกไป
เออมัน
hang out ไหมครับ
<laughs> ไปค่ะ
ย่านไหนครับ
ทองหล่อค่ะ
เปลี่ยนเป็นเควินเลดแป๊บหนึ่งได้ไหมครับ
เควิลเลจก็ไปนะ
<laughs> พี่จะชวนไป
เออ
ใกล้ๆบ้าน
ทำอะไรกินหมูกระทะเหรอ
ข้างออฟฟิศข้างออฟฟิศเควินเลดเลยมีหมูกระทะป่าเลย
อ๋อ เอาหมูกระทะเกาหลีไง
อ๋
อ๋อเอ
เอ
อ
อ
อผมเรียกหมูกระทะดูเชยเนาะ
พาผู้หญิงไปเดทเนี่ยเขาห้ามพาไปแดกหมูกระทะเขาจะตัวเหม็นหมด
เอาเหรอ
หัวเหม็นเนาะ
เออเอาจะได้รู้ไงว่าชอบดมหอมหอมอย่างเงี้ยกิน
เออ พาไปมอมเหล้าดีที่สุด ไม่เหม็น
<laughs>
หาร้านที่เหล้าถูกๆแรงๆมา
เออ โอเคซุ้มยาดองครับผมง่ายมากเลย
สมยาดองใกล้ๆเลย
มากระทืบลงช้างกระทืบไห
อันนั้นต้องไปแยกอโศกครับ
<laughs> บ่อนไก่ดีกว่าง่ายกว่า
ผมลองมาแล้วผมลองมาแล้ว
เป็นไงครับ
เออ
เป็นไงคะ
ก็ ยาดองเลยแบบ
ยา
<laughs>
ข้างปั๊มน้ำมันเลย
ดอง โอ้
เคยไหมเคยลองยาดองไหมแล้วถ้าเกิดผู้ชายพาไปเดทยาดองรู้สึกไง
โหไม่เคยลอง รู้สึกแบบเถื่อนไปไหมอ่ะ
เอ
อ๋อแต่ถ้าเขาใส่สูทไปเลยแต่ว่าชอบแนวนี้
อมันก็
ก็ต้องลองไปแต่ว่าคงแบบขอจิบๆก่อนนะคงแบบว่าไม่เป็นคน
<laughs>
อืม
คออ่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
อ่า
<laughs>
ดูจากสีผมผมว่าคงไม่อ่อนละมั้ง
แล้วปกติไป hang out นี่ไปกับแก๊งฝูงชะนีด้วยกันนี่เหรอครับ
ชะนีหมดเลยทั้งชะนีทั้งเพื่อนสาวแล้วก็เพื่อนไม่สาวอะไรอย่างงี้ก็จะมีไปด้วยกันตลอด
อ๋อ เพื่อนกระเทยเพื่อนสาวคือ
อืม
ใช่
เพื่อนกระเทย
แล้วไอ้เพื่อนไม่สาวนี่คืออะไรครับทอม
ก็เป็นทอมใช่หนูจะแบบมีเพื่อนสนิทที่เป็นทอมด้วยแล้วก็เป็นเพื่อนสนิทที่เป็นเพื่อนสาวด้วยบางคนก็คิดว่าเป็นแฟนกับทอมอะไรอย่างงี้ก็เลยไม่มีใคร
อืม อืม
อืม
เข้ามาจีบ
อ๋อ
อืมไม่แล้วเราจะเข้าไปจีบยังไงอะสมมุติว่าหนูเดินอยู่กลางห้างพี่เดินชอบหนูมากพี่เดินเข้าไปแพนหรือเปล่าครับหรือเดินเข้าไปเออขอโทษนะครับอยากรู้จัก ขอเบอร์อย่างนี้ให้ไหม
ก็ให้นะคะถ้าสมมติเข้ามาขอเบอร์ก็ต้องดูก่อนว่าเอ๊ะคุณมาขอเบอร์จริงหรือเปล่าแล้วก็เอ๊ะดูหน้าตานิดนึงดูว่าดูโรคจิตหรือเปล่าถ้าไม่โรคจิตเออก็พอให้ได้
ให้เหรอ อ่ะแล้ว
ถ้าอย่างนี้มาเนี่ย
มาอย่างเงี้ย
มาอย่างนี้เลย
ไม่
วิ่งหนีแน่เลย
<laughs>
ขอเบอร์หน่อยครับ <laughs> ตื่นเต้นไง
เอออ๋อ
อันนี้ตื่นเต้นหรือเปล่าเนี่ยพี่
เออคนมันตื่นเต้นอะแบบ
อันนี้ของโรคจิตแล้วนะครับ
ขอเบอร์หน่อยหรือถ้าเกิดอาเดินมาขออนุญาตขอเบอร์หน่อยได้ไหมครับอยากรู้จักอย่างเงี้ยให้ไหม
อืมก็ได้ค่ะถ้าตอนนั้นไม่มีแฟนก็จะให้
อ๋
อ๋
อ่า
อแสดงว่า open
อ
โอเพนใช่
เออ
แต่ก็ยังไม่เจอคนที่ใช่
ยังไม่เจอ
ผมว่าออกแนวแบบว่าเลือกเยอะแหละผมว่านะ
เออ ได้
เออมีแต่คนบอกว่าหนูเลือกเยอะ
เงินเดือนสำคัญไหม
แล้ว
เงินเดือนก็สำคัญบ้างนิดนึงนะไม่ใช่แบบว่าหนูทำงานมาแล้วต้องไปเปย์ให้ก็ไม่ไหวอ่ะเป็นผู้หญิง
อืม
เออ
ด้วยไง
ฐานเงินเดือนต้องเท่าไหร่
หาเงินเดือนก็ขอสัก20,000ขึ้นแล้วกันอะ
20,000ขึ้น
อ๋อโอเคนี่ยังพอเป็นไปได้ไง
20,000 up อะไรอย่างงี้เออ
คนนี้เหมือนอยู่ในโลกแห่งความจริง
ครับ
เออใช่
อีเมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ย
<laughs>
แสนกว่า
<laughs>
ระดับเสี่ยเท่านั้น
โอ้โห
เสียไม่ไหวนะ
ไม่ใช่เจ้าของโรงงานนะครับเอ้ยไม่ใช่เจ้าของธุรกิจนะต้องเป็นเจ้าของโรงงานเท่านั้นนะครับ โอ้
CEO เลย
ใช่
ต้องระดับนั้นอ่ะเป็นแสนอ่ะ
นั่นน่ะเด
โอ้โหไม่ไหวไม่ไหวเออ20,000นี่ยังพอคุยกันได้นะครับ
อะไรอย่างสาวโสดเทศกาลแห่งความรักอย่าง วาเลนไทน์อย่างเงี้ยเขาทำอะไรกันครับทำอะไร
ก็อยู่กับเพื่อนเอาเลยค่ะตอนเนี้ย
อยู่กับเพื่อน
ใช่ปีที่แล้วก็อยู่กับเพื่อนแบบไปวาเลนไทน์กับเพื่อนทั้งแก๊งเลย
อืมเออแล้วของขวัญล่ะฮะที่จะต้องซื้อไปให้
อ๋อ
ของขวัญก็ไม่จำเป็นนะคะแต่ว่าถ้ามีมานิดนึงก็ยังดีแต่จริงๆเป็นคนที่แบบไม่ได้อะไรแต่เป็นคนที่อินกับเทศกาลก็
จำเป็นไหม
อ๋อ
เออ
คือถ้าเวลามีแฟนหรือว่าถ้ามีคนที่จีบแล้วคุยกันอยู่จริงๆจังๆก็
อ่า
ขอให้เขาสนใจในทางเรื่องนี้เพราะจะเป็นคนที่แบบอินกับเทศกาลกุ๊กกิ๊กเป็นคนกุ๊กกิ๊กนิดนึง
ไม่ว่าจะตรุษจีนอีสเตอร์
อ๋อ ครับผม
โอ้โหวันชาติทหารผ่านศึกวันเด็ก
ไม่ใช่ ไม่เอา
มา
ป๊อปปี้ป๊อปปี้
ออกพรรษาเวียน
พอ
เออโอ้โหเฮ้ยเวียนเทียนนี่โอเคนะ
เทียน
เวียนเทียนก็ไปนะ
เออ เอ
ไป
อ
เออ
กับแฟนเคยไปกับแฟนเก่าไปเวียนเทียนด้วยกัน
ครบเลย
โอ้ตรุษ
ใช่
เทศกาลหมด
จีนตรุษจีนนี่ 3 วันนะ
ตัวจริงก็ อ่างเปา
มี3 วันนะวันซื้อวันจ่ายวันอะไร
เออ ชิวอีกชิวหยี
โอ้ ตายตรุษจีนก็ต้องด้วย
ตัวจริงก็ด้วยนิดนึงขออ่างเปาอ่างเปาอ่างเปา
โอ้โห อะไรอย่างงี้อ๋อ
อ๋อ ได้เดี๋ยวขากลับแวะไปเอาที่ห้องพี่
โอ้โห
โอ้โห
มีซองอยู่
โอ้
ครับ
โหห้อง
ซองเปล่าหรือเปล่า
ซองแดง ซองแดงซองแดง
ซองแดงเลยเหรอโอ้ห้องพี่นี่ไกลมากเลยนะครับผมอยู่คนละที่กับบ้านน้องเลยนะฮะ
โอเค ครับผม <laughs>
นอกจากเทศกาลแล้วส่วนใหญ่ถ้าเทศกาลเนี่ยต้องพาไป กินในที่หรูๆไหม
ก็บางทีก็ไม่ต้องหรูก็ได้ขอบรรยากาศดีๆชิลๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืม ที่เคยไปมาแล้วชอบที่สุด
เคยไปมาชอบที่สุดชอบซิล็อกโค
สร็อกโคอ่า
ซีหรอกโอ โอเค
ใครๆก็ชอบใครๆก็
อ่านะ
ครับ
ชอบ
ใช่
ผมนะฮะเป็นที่ที่แบบบรรยากาศดีมากนะครับผมไม่เคย
ดีมาก
นี่
ไปครับเห็นแต่รูปนะ
เอาละ สงสารสงสารแฟนคุณจริงๆเลยนะ
ครับผมนะฮะแฟนผมเขาอยู่สูงอยู่แล้วครับผม
เอาอยู่บนเครื่อง
กิน กินกินข้าวบนเครื่องได้ครับผม
กินนอนขี้อยู่บนเครื่องบินตลอด
ได้ขัดส้วมด้วยครับผม
เออแม่ของลูกที่ดี เอาละครับเดี๋ยวตอนนี้พักกันสักครู่ดีกว่าครับช่วงหน้ากลับมากับรายการ
นะฮะ ครับ
Dude Sweet ครับ
เย้เคยเยอะที่สุดเคยเยอะที่สุดเคยเยอะที่สุดอ่ะเคยเยอะที่สุด
อาจจะสนิมเกาะ
<laughs> ต้องเคาะต้องพาไปเคาะ
เกาะแล้วแหละ แล้วก็กลัวแบบเอ๊ะไม่ใช่แบบจะผิดใจแล้วอะไรยังไงหรือเปล่า
สนับสนุนโดย ลีโอเบียร์